สวัสดีค่ะ จากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สวัสดีสุภูสุคน วันนี้ใส่ว่าจะทำมันนี้ก่อนที่จะกินข้าวเนาะ เตรียมผักไว้ไว้ ไว้ดอง
Did you get this at farm?
Yes, but not in the farm, next to the river.
All right.
อืม อืม
What is it then?
นั่นย่าเขาไม่รู้จักเลยพี่น้องย่าเขาไม่รู้เลยเรียกคอน garlic mustard มั้ง garlic mustard เดี๋ยวใส่ไปเอามาให้ย่าอ่าน Wait a minute, Mom. This like this, Mom. Garlic mustard. Look. Edible and should be harvested when young.
Yeah.
The the, the roots taste most like what this, Mom?
Horseradish.
อืม
Yeah, I've heard of that, but I've never had any.
อืมอืมนี่แหละให้ย่าเบิ่งพี่น้องค่ะ
No.
ว่าว่ายังไงนะ อันใจว่าใจจะทำนี่ก่อนเด้อไปบอกเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยสนใจเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูด้วยถ้าเผื่อฉันช่วยเธอได้ I prepare for pickle, Mom.
Eat all that as well.
Yes, this, Mom, like this. Just just take a the leaf of some. Just I want about
Just bottom like.
Yeah.
You only have the top.
Yeah, because too hard for me to chewing, I think. Yeah. <laughs> นั่นแหละพี่น้องคะสำหรับไส้นะครอบครัวไส้ก็สิเป็นแบบนี้ไส้ก็เลยถ่ายให้ดูตอนแรกย่าเขาย่าเขาว่าเธอจะทำ อะไร
Well, it's got like a flower look, hasn't it?
Yeah yeah when they young, Mom, they don't have flower.
They don't.
No, when they young they don't have. ตอนแรกไส้บอกย่าว่าเดี๋ยวฉันไปไปไปเตรียมผักฉันเพื่อจะดองก่อนเด้อเพิ่นก็เลยว่าเธอจะทำอยู่ไหนฉันจะทำอยู่ห้อง sunroom ว่าซั่น
I thought probably you ate like had this, and I didn't know you had that.
อ๋อ you think probably eat this?
I thought it were only
Only this.
that.
อืมย่าบอกว่า ฉันคิดว่าเธอไม่ไม่กินก้านมันนะนึกนึกว่าจะกินแต่ข้างบนมันนะสินะ ก้านมันอร่อยนั่นแหละคุณย่าก็เลยว่าเดี๋ยวฉันไปดูเธอทำอะไร เพราะว่ารอกินข้าวเที่ยงเนาะไปกินข้าวเที่ยง about ครึ่งชั่วโมงค่ะประมาณสามสิบนาทีพี่น้องค่ะเลยยายาเขาไม่หักออกให้ใส่ก็แล้วแต่เนาะหมายถึงว่ามันก็ใส่หักมานะมันก็อ่อนอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าใส่จะหักออกด้วยบางอันเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นรอบสามนะที่ใส่เก็บมานี่จ้ะรอบแรกได้สองถุงก็กินไปแล้วถุงหนึ่งที่เอาไปปิกนิกนั่นแหละแล้วแช่ช่องแข็งถุงหนึ่งมาอันนี้รอบสองพี่น้อง อันนี้รอบสองเป็นแล้ว เดี๋ยวใส่จะเปิดให้ย่าดู เดี๋ยวใส่ทำไปสักหน่อยก่อน You think smell like a garlic, Mom?
What?
You think smell like garlic or no? Smell your hand. Smell your your hand. นี่ your hand, yeah.
Can't smell anything.
<laughs> เห็นไหมกลิ่นอ่อนมาก จนย่าเขาไม่ได้กลิ่นอะไร เพราะจมูกคนแก่เนาะแต่ทรายได้กลิ่นนะ มันกลิ่นอ่อนมากๆเลยคล้ายกระเทียมแต่ว่าอ่อนๆ เวลาเราไปคั้นนี่พี่น้องขยำ
Mind you saying that,
ยิ่ง ยิ่งแสบตาด้วย
I don't like um, mustard. I don't eat mustard.
No อืมมันเป็นตระกูลเดียวกันแหละพวกมัสตาร์ดเนาะย่าเขาไม่กินมัสตาร์ด เพราะว่ามัสตาร์ดเนี่ยมันมันมันจะกลิ่นฉุนนะย่าเขาไม่ชอบ เขาว่า อันนี่แหละเนาะพี่น้อง ใส่วิดีโอให้ดูเพราะว่าอะไร ตอนแรกถ้าจะทำคนเดียวใส่ไม่วิดีโอ แต่ว่าคุณไปบอกคุณย่าแล้วเขานั่งอยู่ห้องนู้นนะแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปอยู่ห้อง sunroom นะ ฉันจะไปทำความสะอาด ไปเตรียมผัก ฉัน
Do you just throw away this way?
Yes yes yeah จะไปเตรียมผักฉันนะสินะคนเลยว่าโอ้เดี๋ยวฉันไปดูด้วยผักอะไร เนาะนั่นแหละ ก็เลยถ่ายให้ดูว่า เนาะถ้าแบบนี้นะพี่น้องค่ะถ้าแม่ย่าเอาแม่สามีเป็นแบบนี้แสดงว่าสัญญาณดี <laughs> หมายถึงว่าคือ เขาเขายอมรับในทุกอย่างที่เราทำแล้วก็อยากทำช่วยเราเหมือนเป็นแม่เรานะ แล้วก็ไว้ใจเรา เหมือนกับการถ่ายวิดีโอนี่เห็นไหมให้ถ่ายเลยเธออยากถ่ายก็ถ่ายคือหมายถึงไว้ใจเรา บางย่าบางคนเขาไม่เอาด้วยนะเขาไม่ถ่ายด้วยเขาแล้วก็เขาไม่กินอะไรที่เวลาเราให้เขาชิมเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ชิมไม่กินอย่างนี้เนาะแต่ย่าโจรนี่ เขาเขาไว้ใจทรายนะ คือกินด้วยทุกอย่างเลย ชิมหมายถึงชิม แต่ว่าอันไหนเขาชอบเขาถึงเขาถึงกินต่อ เห็นป่ะนะ <laughs> อันไหนที่เขาไม่ชอบ
Where?
เขาก็ไม่กินเลยสินะจ๊ะ แต่ว่าเขาเปิดใจ เปิดใจกับทรายมากคือเหมือนกับว่าเขาเราเป็นลูกเขาเลยนะพี่น้องค่ะ เหมือนเหมือนนี่แหละเห็นไหมทรายถ่ายให้ดูนี่คือแบบว่าสัญญาณดี เป็นสัญญาณที่ดีระหว่างแม่สามีกับ กับลูกสะใภ้ที่เราทำอะไรแล้ว เขาก็ทำตามเรา just leave there มา หมายถึงว่าเขาก็อยากช่วยอยากทำตาม ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ฉันไม่เอาด้วยนะ อะไรแบบนี้ไม่ใช่เนาะ เห็นมอไซค์มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรทุกอย่าง เหมือนกับว่าทำกับแม่ทรายอะไร You think a lot, Mom?
Hey,
A lot.
there is a lot in that.
<laughs> ย่าว่าเยอะว่าสันเนาะเขาไม่เคยกินเยอะแบบนี้ ย่าเขาไม่ได้ศึกษาเรื่องกินเขากินไม่เป็นหรอกพี่น้อง อันนี้ที่ให้ใส่ให้เพื่อนดูวิดีโอนั้นดูที่กินเนี่ยคือเป็นฝรั่งเขาเขาศึกษาเรื่องกินแล้วคนก็ไปศึกษาตามคนไหนดูก็ถึงไปกินตามเขาเหมือนทรายนี่แหละ ทรายก็ดูจาก คนที่เขาคนไทยที่มาอยู่ก่อนทราย สามสิบสี่สิบปีสินะเขาอยู่นานๆเขาเจ้าจะค้นหาในสิ่งที่มันคล้ายของไทยแล้วก็กินได้อย่างสินะจ้ะพี่น้อง นี่แหละตัวนี้แหละ ที่จริงชื่อชื่ออังกฤษเขาไม่ใช่เป็นผักเสี้ยนนะพี่น้อง ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ garlic mustard ไป search ดูเนาะเดี๋ยวใส่ใส่ใส่ชื่อช่องเอาไว้ให้ ช่องที่คนฝรั่งอังกฤษเขากินนะเนี่ยเขาสอนคนกินของป่า เดี๋ยวใส่ใส่ชื่อไว้ ให้คนคนไหนสนใจไปดู หลายอย่างไม่ใช่เฉพาะอันนี้เป็น เป็นอะไรนะ เห็ดเป็นผักอื่นๆ เป็นอะไรต่างๆอะไรพี่น้องได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าความน่ารักของคุณย่าได้พี่น้องเด้อความน่ารักของคุณย่า ที่เขามีต่อลูกสะใภ้เห็นไหมพี่น้องคะ
How long did it take you to pick all this up?
โอ้โอ้ย not long mom
Oh, not long.
not long just oh maybe twenty minutes something like that
How many?
twenty minutes นี่แหละพี่น้องคะเราน่ารักเนาะ คุณย่าน่ารักเลยพี่น้อง เดี๋ยวไซจะหาโอกาสทำหามะม่วงไม่ใช่หาโอกาสมะม่วงมันยังไม่สวยที่ไซเห็นนะมันไม่หวานเราจะทำมะม่วงมันกินปีละครั้งไอ้อะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงย่าเขาก็ชอบกิน กินทุกอย่างถ้าไซชวนกิน ถ้าไม่เผ็ดนะ แต่ว่าเขาจะไม่ชอบอะไรที่เป็นรสจัดเหมือนลาบอย่างนี้เห็นไหมใส่ลาบหมูให้เพื่อนกินเพื่อนไม่ชอบ แต่ว่าทอดไก่อะไรนี่โอเค
When do you eat that then? Do you do it when do you eat it?
I eat like a vegetable, mom.
With a vegetable?
Well, like a, like a, I eat vegetable, yeah.
Oh,
I eat with uh
wrong way, I look.
<laughs> I eat with sauce อะไรล่ะ mom chili sauce
Oh dear.
chili sauce or papaya salad เป็นไงล่ะ mom เนาะพี่น้องคะที่ถ่ายให้ดูมันว่าเกะเกะผักเฉยๆก็ถ่ายเนี่ยไม่ใช่คือมีความหมายที่ใจถ่ายคือเขาน่ารักใจถ่ายให้ดูเพราะว่าเห็นเขามีความสนใจทุกอย่างหมายถึงว่าความอยากช่วยนะไหมแล้วก็เอ็นดูเขาเนาะแล้วแต่เขาจะทำได้เท่าไหร่ก็เอาไป เราจะเอาไว้อย่างนี้จ้ะหมายถึงว่าแกะออกใบมันใส่ไม่ชอบ แล้วทีนี้ปล่อยให้มันยุบสักหน่อย พรุ่งนี้แหละ ห้องนี้มันก็โดนแดดอยู่ ให้มันยุบเนาะมันยุบลงมันก็จะคั้นง่ายพี่น้องแล้วมันไม่หักออกจากกันน่ะนะยังเป็น ยังเป็นแบบนี้อยู่อย่างสินะเวลาเราคั้น อันนี้คือมาเตรียมเอาใบที่มันเราไม่ไม่เอาเนาะเวลาเราหักมามัน ก็มีใบเยอะอยู่ ไซไม่เอาใบเยอะเพราะว่าไซไม่ชอบเท่าไหร่ชอบก้านมากกว่า อืม แล้วซอยดีบ่มึงเจ้าว่า <laughs> You never see this before, mom.
You what?
You never see this before.
No.
No. อืมแต่ก็เขาเคยเห็นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นต้นอะไรอยู่แถวหน้าบ้านแกนะ
No. Well, if I did, I didn't know what it was.
Yeah, yeah. No. เวลาเพิ่นเห็นอยู่อาจจะเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรมั่งประมาณนี้ Yes.
What is that? What is that?
Yeah, they're ready to eat now. Pickle. Yes, look, you see. I like this like that. มันจะออกเปรี้ยวนิดนึง <laughs> รสเปรี้ยวย่าย่าบ่ชอบ
Not really.
You don't like it like this? No.
Not really.
Not really.
No.
ย่าเขาจะไม่ชอบเปรี้ยวพี่น้องค่ะ อืมเขาไม่ชอบเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวนะ เปรี้ยวเดี๋ยวใส่ไปเอาน้ำมันตักให้ดู
Take some chewing.
ย่าว่าเคี้ยวยากก็สัญญาว่าเคี้ยวเคี้ยวยากย่าว่า นี่แต่ก็จะเอาไว้อย่างนี้ให้มันให้มันยุบลงก่อนพี่น้อง ให้มันยุบลงก่อน นี่ อันนี้เป็นแล้วนี่ รอบที่เก็บมากับน้องจอยนี่ พี่น้องเดี๋ยวใส่ก็จะใส่นั่นไว้
What's that in there then?
See water, mom.
Just water.
Yeah. Before when we gonna pickle, we put salt salt อืม a bit sugar, mom. ก็คือใส่จะเอาออกแล้วทีนี้ไม่งั้นมันจะเปรี้ยวมากกว่านี้เนาะพี่น้องนี่ก็คือจะเอาใส่ในถุงเหมือนที่ใส่ทำให้ดูแล้วก็เข้าแช่ช่องแข็ง
Good Lord. Just all that do that.
Yeah, about this, yeah, all that.
All that just does that.
Yes, yeah. อืมรอบนั้นก็เก็บประมาณถุงหนึ่งนี่แหละคือกันพี่น้องนั่นแหละเห็นบ่คือแกชิมอยู่แต่ก็ไม่ชอบแกบอกว่า no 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 แล้วก็เคี้ยวยากด้วยแล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวเลยย่าจะไม่ชอบอะไรก็ช่างที่เป็นรสชาติอย่างนี้ห้องนี้ใจหกจังน้อยน้องไม่ได้เล่น โอเคนั่นแหละพี่น้องค่ะ เนาะ
I mean, such as this.
Maybe, I mean, I couldn't eat this, you know, like this part.
อือฮึ
To me, I would have had just that, you know what I mean?
อ๋อ yes yeah just that yeah อืม
Yeah, not all this.
อืม ไม่ใช่ก้านมันทั้งหมดย่าว่าเนาะ
Just have
ข้างบน
leaves.
ข้างบนย่าว่ายอดมันเฉยๆนี่ย่าว่ายอดมันย่าจะกินง่ายกว่ากันนะย่าว่านั่นละพี่น้องคะโอเค นี่ละเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าโอเคบ๊ายบาย
Bye.